สวัสดีค่ะทุกๆท่าน มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับช่อง Kanlayapha Madam นะคะ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะคะ ที่ต้องเกาะติดสถานการณ์ ของ ข่าว ประเด็นร้อนนะคะ ที่มาแรงฮิตติดอันดับนะคะ ไม่ติดตามไม่ได้นะคะ ไม่ติดตามถือว่าตกข่าว นั่นก็คือ ทหาร ว้าแดงนะคะ ซึ่ง กองทัพไทยนะคะ ทหารไทย ก็ได้ขีดเส้นตายแล้วนะคะ ว่า วันที่ สิบแปด ธันวาคมนี้ จะต้อง ถอยทัพนะคะ ถอนกองกำลังนะคะ แล้วก็สิ่งปลูกสร้างออกไปจากผืนแผ่นดินไทย ตอนนี้ก็ เหลือเวลาเพียง ห้า วันนะคะ ห้า วัน กับการขีดเส้นตายนะคะ ก่อนที่เราจะไปพูดถึงเนาะ คุณนกก็ต้องขอบอก อืม แจ้งข่าวพลัง เอฟ ซี เนาะที่ติดตาม ช่อง Kanlayapha Madam อยู่ ตอนนี้ข่าวนะคะมัน ข่าวที่เขา เล่นประเด็นกับกลุ่มว้าแดงมันมี หลายช่อง YouTube นะคะ แล้วก็หลายหัวข้อข่าวนะคะ ก็ขอให้พลัง เอฟ ซี นะคะที่ติดตามช่อง Kanlayapha Madam นะคะ การที่จะติดตามข่าวก็ขอให้ใช้ ดุลพินิจนะคะ พิจารณานะคะ ตอนนี้มัน ช่อง YouTube มันมีหลายช่องเป็นพันๆหมื่นๆช่อง ตอนนี้มันออกมาตีข่าวมัน ซึ่งคุณนกเข้าไปติดตามนะ คุณนกก็ ยังงงไปหมดเลยอะมันสับสนไปหมด มัน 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 ไปจับประเด็นข้อมูลที่เป็นความจริงมัน ยากแล้วอะค่ะ เข้าไปติดตามจนงงไปหมดเนาะ คือเขาจะเล่นประเด็นเอายอดวิวหรือยังไง คุณนกไม่ทราบนะคะ ฉะนั้นพลัง เอฟ ซี นะคะ ที่เข้ามาติดตามช่อง Kanlayapha Madam ก็ เวลาเข้าไปเช็คข่าวนะคะ ตามช่อง YouTube ก็ขอให้ระวังด้วยนะคะ มันบางครั้ง เขาจะเล่นประเด็น ข่าวที่ต้องการยอดวิวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนาะอืมอ่ะเรามาเข้าเรื่องเลยเนาะ อืม ตอนนี้ พวกเรานะคะ ชาวไทยแล้วก็ ไม่ว่าจะ แต่พวกพวกเราเนาะก็ผู้หลักผู้ใหญ่เขาก็ รอลุ้นอยู่นะคะว่าว้าแดงนี่จะ ถอนยอมถอนกำลังออกไปจาก ผืนแผ่นดินไทยหรือเปล่านะคะ คุณนกก็ขอย้ำเลยนะคะว่าเขาบุกรุกที่อำเภอปายนะคะ และการบุกรุกมาตั้งถิ่นฐานนะคะ มาตั้งฐานทัพนะคะ มาสร้าง มาสร้างสิ่งมา มาสร้างสิ่งปลูกสร้าง <laughs> ก็เป็นเวลานานแล้วนะคะ ก็อย่างที่พูดคุยกันเนาะว่ามีการพูดคุยแล้ว เขาก็ไม่ยอม ถอนกำลังออกไปนะคะมันกินเวลามาหลายสิบปีแล้วนะคะ จนนำมาณปัจจุบันนี้ ทางการไทยแล้วนะคะรัฐไทยทหารไทยก็ ต้องไล่ก็ออกไปนะคะเพราะว่า ถ้าไม่ไล่ก็ออกไปนี่มันก็ เขาจะยึด ผืนแผ่นดินไทยอย่างถาวรเลยนะคะมันซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะคะนอกจากเขาจะมา ยึดผืนแผ่นดินไทยนะคะก็สร้างเป็นสิ่งปลูกสร้างตามที่คุณติดตามข่าวนะคะ มันก็เป็นแหล่งผลิต เป็นโรงงานอะสิ่งปลูกสร้างที่คุณนกพูดถึงนั่นก็คือ โรงงานผลิตยาเสพติดนั่นเองนะคะเราต้องยอมรับนะคะว่ากลุ่มว้าแดงนี่ เขาผลิตยาเสพติดเป็นรายใหญ่เลยนะคะ จะพูดว่า รายใหญ่ของโลกเลยก็ว่าได้นะมันดังมากๆเลยว้าแดงนะแล้วก็ พอเขาผลิตเสร็จนี่ก็ ส่งไปที่ไหนเขาก็ส่งเข้าประเทศไทยอ่ะมันง่ายอ่ะ ว้าแดงนี่เขามี ฐานกำเนิดนะคะ อยู่ที่ติดกับประเทศจีนนะคะแต่เขาไม่สามารถที่จะ ส่งยาเสพติดนะคะพวกยาบงยาบ้าพวกเฮโรอีนอะไรเข้าประเทศจีนไม่ได้เพราะ ประเทศจีนเขายื่นคำขาดแล้วก็ เขาประเทศจีนเขากฎหมายเขาแรงมากเลยจับไม่ได้แล้วจับนี่ประหารอย่างเดียวนะคะ พระก็เลยกลัว เมื่อว่า ผลิตยาเสพติดส่งเข้าประเทศจีนไม่ได้ส่งมาที่ไหนก็ส่งเข้าประเทศไทยอันนี้ต้องยอมรับความจริงเลยเนาะ ตอนนี้ทางการไทยก็ไม่ยอมแล้วนะคะ ทางการไทยก็ยื่นไม้ ไม้แข็งนะคะ ใช้ความเด็ดขาดเลยนะคะให้ ต้องถอนกำลังออกไปเลยภายในวันที่สิบแปดนะคะตอนนี้ ไม่ว่าจะเป็นกองทัพบกนะกองทัพอากาศนะคะของ ทหารไทยเรานะ ตอนนี้ก็ซ้อม ซ้อมรบใหญ่เลยนะคะ ที่คุณนกเข้าไปติดตามคลิปนะคะอันนี้มันก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นข้อมูลที่ถูกต้องหรือเปล่าตอนนี้เขาซ้อมรบที่จังหวัดนครสวรรค์นะคะที่อำเภอตาคีแล้วก็ซ้อมรบที่จังหวัดลพบุรีด้วยนะคะ นี่คือทหารอากาศนะคะมีการซ้อมรบนะคะซ้อมรบใหญ่แล้วก็ ซ้อมรบเหมือนเสมือนจริงเลยนะคะ ส่วน กองทัพบกนะทหารบกนี่ก็มีการซ้อมรบนะคะบางคลิปที่คุณนกเข้าไปติดตามก็ มี บางคลิปก็เสนอข่าวออกมาว่าทหารไทยตอนนี้ก็ ขนนะคะขน ปืนใหญ่ขนรถถังนะคะเตรียม เตรียมเข้าไปในพื้นที่เลยนะคะ อันนี้ จะจริงเท็จอย่างไรคุณนกไม่ทราบนะ แต่ที่ รู้นะคะรู้นี่ ไทยเราไม่ปล่อยแน่นอนนะคะ เพราะไทยเราใช้ไม้ อ่อนมาตลอดเวลานะคะใช้การเจรจาเจรจาแต่ว่า ว้าเขาใช้ไม้แข็งนะคะเขารู้จุดอ่อนของคนไทยเขารู้ว่าคนไทยนี่เป็น คนใจดีใช่ไหมคะ ต้องต้องยอมรับนะคะว่าว้านี่ก็ฉลาดนะคะผู้นำของเขาอะค่ะ เขาก็ทำหนังสือแถลงการออกมาแล้วนะถ้าทุกท่านติดตามคลิปของคุณนกนะคะช่องของคุณนกก็จะรู้ว่าคุณนกก็จะพูดถึงนะคะได้ทำคลิปที่ว่า ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ของทหาร ของทหารว้าแดงนะคะได้ทำหนังสือแถลงการออกมาว่า ไม่ต้องการที่จะเป็นศัตรูกับกองทัพไทยไม่ต้องการที่จะ ทำสงครามกับไทยไม่ต้องการสู้รบกับไทยนะคะ ว้าต้องการสันติภาพอืม เขาฉลาดนะคะเขาใช้ใช้คำนี้นะคะ แต่เขาไม่ยอมถอนนะคะไม่ยอมถอนไม่ยอมถอยกองทัพของเขาออกไปนะคะ เขาก็ยังปักหลักอยู่เหมือนเดิมนะคะ คือเขา เขาฉลาดนะคะเขาฉลาดเขาไม่ต้องการสู้รบตบมือกับไทยแต่เขาไม่ยอมถอนอ่ะ อืมเนาะ ถ้าไทยไม่ทำไม่ทำอะไรเลยสักอย่างนะคะ แผ่นดินตรงที่เขาอยู่เนี่ยค่ะเขาอยู่มานานแล้วตามที่คุณนกเช็คคุณนกคิดว่า ตั้งแต่รุ่นขุนสานี่ก็ เขายึดฐานทัพนี่มาจาก กำลังกำลังกองกำลังของขุนสาใช่ไหมคะมันเป็นเวลาตั้งยี่สิบกว่าปีแล้วถ้าเช็คนะก็ประมาณยี่สิบห้าปีเขาอยู่นานขนาดนี้เขาไม่ถอนหรอกค่ะเขาอยู่จนเขาคิดว่าผืนแผ่นดินตรงนี้เป็นของเขาไปแล้ว ใช่ไหมอืม เขาไม่ถอนค่ะไม่ถอนไม่ถอยนะคะ เนาะ ก็ ถ้าเกิดมีการ เผชิญหน้ากันจริงๆนะคะ หลายๆ ผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านเมืองนะที่ เข้ามาให้ ให้ความคิดเห็นวิพากษ์วิจารณ์นะคะตามช่องต่างๆนะคะก็บอกว่าสู้ไทยไม่ได้อยู่แล้วนะคะว่ากองทัพไทยมันนี่นี่มันอยู่อันดับที่ยี่สิบห้าใช่ไหมที่ยี่สิบห้าของโลกนะคะแต่ก็อย่าประมาทว้านะคะเพราะว่า ว้านี่เขามี บิ๊กใหญ่ๆที่หนุนหลังเขาอยู่นะคะแล้วอาวุธของเขาก็ดีๆทั้งนั้นเลยนะคะอาวุธ อาวุธของเขาก็มาจากประเทศจีนนะคะที่ ที่คุณนกได้เช็คนะคะก็จะพูดได้ตามที่ จำได้ก็มีโดรนนะคะ โดรนพิฆาตนะคะ แล้วก็ ปืนใหญ่นะคะแล้วก็ปืนต่อสู้อากาศยานนะคะปืนต่อสู้อากาศยานแบบประทับบ่านะคะอันนี้มันก็ เป็น อาวุธประทับบ่าที่ มีแสนยานุภาพที่ค่อนข้างที่จะรุนแรงนะคะ สามารถที่จะยิงเครื่องบินรบได้นะคะ <laughs> อย่างนี้อย่าประมาทนะคะ ไหนเขาก็จะมีรถถังเนี่ยนะคะ แล้วก็มีฮอเฮลิคอปเตอร์ติดอาวุธด้วยนะคะ เราอย่าประมาทว้าแดงนะคะ อย่าลืมนะคะว่าว้าแดงนี่เขาเป็นกองกำลังที่เข้มแข็งนะ ในกลุ่มชาติพันธุ์ของประเทศสหภาพเมียนมาเนี่ยเขามีกลุ่มชาติพันธุ์อยู่หลายกลุ่มนะคะ แต่ว่ากลุ่มชาติพันธุ์ที่ เป็นกลุ่มที่เข้มแข็งมากที่สุดนะคะ แล้วก็มีอาวุธที่ร้ายแรงนะคือกลุ่มของว้าแดงนะคะ แล้วก็ กองกำลังของเขาทหารนี่ก็มีอยู่สาม สามหมื่นกว่านายนะคะ อาวุธก็ตามที่บอกเลยเนาะ แต่เขาไม่มีเครื่องบินรบเท่านั้นเองนะคะ ก็ถ้าเกิดการปะทะกันขึ้นมานะคะ ถ้าไทยไม่ยอมอ่อนข้อนะคะ ก็เขาก็คงจะ ต่อต้านไทยไม่ไหวนะคะ เพราะว่าไทยมีเครื่องบินรบนะคะ แล้วก็ เอฟ สิบหก ของไทยนี่ก็ เป็น เครื่องบินรบที่โอ้โห ประเทศเพื่อนบ้านนี่ยังกลัวเลย รู้เกียรติศักดิ์ของ เอฟ สิบหก ใช่ไหมคะ เนาะ อันนี้คุณนกก็จะพูดคุยไปเรื่อยๆนะคะ เกี่ยวกับสถานการณ์ ว้าแดงนะคะ ฐานว้าแดงกับฐานไทยนะคะ กับประเทศไทย ที่เข้ามา รุกล้ำแผ่นดินไทยนะคะ ก็ คลิปนี้ก็จะพูดคุยกันเนาะ พูดคุยกันไป เรื่อยๆนะคะ เราจะไม่ซีเรียสนะคะ เนาะ ก็อย่างที่ บอกแต่ต้นคลิปแล้วนะคะ ก็ขอให้พลัง เอฟ ซี นะคะ ที่ติดตามข่าวสาร เรื่องราวระหว่างฐานไทยกับว้าแดงนะคะ ก็ ขอให้ใช้ดุลพินิจพิจารณานะคะ เพราะว่ามี ช่อง YouTube หลายๆช่องนะ มันปล่อยข่าวออกมา มัน มันจับประเด็นไม่ได้เนาะ มัน มันคุณนกเข้าไปติดตามก็ยังสับสนเลยอ่ะ ค่ะ ก็ก่อนที่จะ สรุปจบเนาะ <laughs> คลิปวิดีโอนี้ก็คือ ว้าแดงนะคะ ไม่ต้องการ สู้รบตบมือกับไทย ไม่ต้องการทำสงคราม ไม่ต้องการ เป็นศัตรูกับไทยนะคะ ว้าต้องการสันติภาพ แต่ว้าก็ไม่ยอมถอนออกไปจากแผ่นผืนแผ่นดินไทยนะคะ มา เขาก็ฉลาดนะ เขาก็ใช้ไม้อ่อน <laughs> ใช้ไม้อ่อน เขาคงคิดว่าไทยคงจะใจอ่อน คงจะเห็นใจเขาให้เขาอยู่ต่อไปนะคะ ก็คงจะเป็นเรื่องที่ยากนะคะ ตอนนี้ ฐานไทยเรานะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่บ้านเมืองของเราก็ ยื่นคำขาดแล้วนะคะว่า สิบแปด ธันวาคมนี้นะคะ คุณต้อง ถอนต้องถอยออกไปนะคะ ออกไปจากผืนแผ่นดินไทยนะคะว่า ถ้าคุณไม่ถอนไม่ถอยก็ไทยก็ต้องใช้ไม้ ไม้แข็งนะคะ ใช้ความเด็ดขาดนะคะ เพราะเราก็ไม่สามารถที่จะให้คุณรุกล้ำกลืนกินผืนแผ่นดินไทยได้อีกต่อไปนะคะ เพราะว่าถ้าเรายังฝืนใจดีเนาะ เราก็จะต้องเสียดินแดนนะคะ เพราะว่าเราไม่อยากไม่ต้องการที่จะเสียดินแดนเพิ่มนะคะ เพราะนี่คือผืนแผ่นดินไทย เราคนไทยนะรักนะคะ รักผืนแผ่นดินไทยนะ เราจะไม่ยอมเสียให้กับ ประเทศไหนๆไม่ยอมเสียให้กับกลุ่มชาติพันธุ์ใดๆนะคะ แล้วกลุ่มชาติพันธุ์เล็กๆอย่างว้าแดงอย่างเงี้ยยังฮึกเหิมนะคะเข้ามานะยึดครองผืนแผ่นดินไทย อันนี้เป็นสิ่งที่ เรายอมรับไม่ได้ใช่ไหมคะอืมอันนี้ก็เป็นสิ่งถูกต้องนะคะ ถ้ารัฐไทยทหารไทยนะต้องใช้ความเข้มแข็งใช้ความเด็ดขาดนะคะ ต้อง ผลักดันเขาให้ออกไปให้ได้นะคะ เมื่อ ใช้ไม้อ่อนใช้การเจรจาไม่ได้ผลก็ต้องใช้ไม้หนักนะคะ ใช้ความหนักหน่วงนะคะ ใช้ความ จริงจังนะคะ ไม่อ่อนข้อนต้องใช้ไม้แข็งอย่างเดียวนะคะ อันนี้คุณนกก็เห็นด้วยนะ เห็นสมควรเลยนะคะ เพราะว่าถ้าขืนใจอ่อนนะ ใจดี <laughs> สยามเมืองยิ้มอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ไหวนะคะ เพราะว่าถ้าขืนปล่อยไว้อย่างเงี้ยมันก็ต้องเสียดินแดนอย่างแน่นอนนะคะ ตอนนี้ว้าแดงเขาก็ฉลาดนะเขาก็ใช้ไม้อ่อนเออไม่ต้องการสู้รบตบมือไม่ต้องการทำสงคราม แต่ก็ไม่รื้อถอนนะเออเขาฉลาดฉลาดแบบโกงๆอ่ะอืมเนาะ ค่ะสำหรับคลิปคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณ พลัง เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตาม รับชมรับฟังช่อง Kanlayapha Madam นะคะ เมื่อเข้ามาแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม และอย่าลืมช่วยดูช่วย ช่วยฟังโฆษณา ช่วยดูโฆษณาให้ด้วยนะคะ เพราะว่าโฆษณานั้นคือหัวใจหลักของการทำช่อง YouTube เลยนะคะสำหรับคลิปคลิปนี้นะคะ ต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ